สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ สวัสดีเอาบังโอนกรุ๊ปกรุ๊ปเคลียจ้า วันนี้นะคะทุกคนโสภาก็จะพาทุกคนไปดูว่าโสภาได้ดอกไม้อะไรมาบ้างนะคะ วันนั้นที่โสภาไปที่ร้าน ดอกไม้ต้นไม้นะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนต้นนี้ก็จะเป็นต้นไฮเดรนเยียนะคะ สีม่วง สวยมากค่ะ โสภาก็เลยไปซื้อมาต้นหนึ่งนะคะ และก็มีนี่ค่ะ นี่โสภาได้สีชมพูค่ะ สีชมพูสดใสค่ะทุกคน โสภาก็จะปลูกตรงนี้ไว้สองกระถางนะคะ แล้วก็จะไปข้างนอกด้วยค่ะ เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนนะคะ ตรงนี้ก็โสภาจะหว่านเมล็ดนะคะ ทุกคน เขาก็กำลังขึ้นมาแล้วค่ะ เดี๋ยวต้องมารดน้ำเขานะคะ เดี๋ยวไปดูข้างนอกนะคะ ว่าโสภาได้อะไรมาบ้างนะคะ ได้สองสามต้นค่ะ โสภาซื้อมาไม่เยอะนะคะ อันนี้จะเป็นข้างหน้าบ้านของโสภานะคะทุกคน นี่ต้นนี้ด้วยค่ะ นี่แต่ละสายพันธุ์ของเขานะคะ ก็จะมีดอกเล็กดอกใหญ่นะคะ ทุกคนก็ชื่อเหมือนกันค่ะไฮเดรนเยียนะคะ ก็โสภาก็จะซื้อต้นที่แบบว่าให้มันแตกนะคะทุกคน ให้มันเป็นซุ้มแบบนี้ค่ะ นี่ให้มันเป็นแบบนี้นะคะ เราก็จะสามารถอยู่ได้ถึงปีหน้านะคะทุกคน <laughs> แล้วก็นี่ด้วยค่ะ โสภาได้ต้นลิลลี่มานะคะ อันนี้ อันนี้ต้นลิลลี่ต้นนี้นะคะ ก็โสภาได้มาสี่ต้นนะคะ ก็อยู่เขาลดราคานะคะ ทุกคนเขาลดราคาโสภาก็เลยไปซื้อมาได้สี่ต้นนะคะ เอาไปปลูกฝั่งนู้นด้วยค่ะ นี่เอาปลูกฝั่งนี้ด้วยนะคะ เขาบอกว่ามันจะขึ้นทุกปีนะคะ โสภาก็เลยซื้อมาปลูกนะคะ ทุกคนเขาบอกว่ากวางไม่กินด้วยนะคะ <laughs> ต้องมารอลุ้นกันนะคะ เขาบอกว่ากวางไม่กินนะคะ ทุกคนโสภาก็เลยซื้อมา และเขาก็บอกว่าดอกของเขาก็จะออกดอกทุกปีนะคะ ซื้อต้นไม้ดอกไม้มาปลูกทีละนิดทีละหน่อยเดียว บ้านเราก็มีดอกไม้เหมือนกับคนอื่นเขานะคะ ทุกคน เดี๋ยวดูหน้าบ้านก่อนค่ะ ว่าหน้าบ้านของโสภาเริ่ม เริ่มมีแบบไหนแล้วนะคะ โอ้ เริ่มมีดอกไม้แล้วนะคะ ทุกคน เริ่มมีต้นไม้ดอกไม้อยู่หน้าบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวปีหน้าก็ เดี๋ยวปีหน้าก็คงจะสวยนะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้โสภาก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ